สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบ เป็นกับข้าวทำง่ายขายทุกร้าน สูตรนี้เป็นกับข้าวหนึ่งจานครับ เริ่มทำกันได้เลย ขั้นตอนแรกโขลกพริกกระเทียมก่อนครับ เตรียมครกมา ใส่กระเทียมลงไปเจ็ดกลีบ ตามด้วยพริกแห้งเม็ดเล็กสิบห้าเม็ด ความเผ็ดปรับได้นะครับ ตามชอบ ใครไม่ชอบเผ็ดไม่ต้องใส่พริก โขลกได้เลยครับ แค่นี้พอครับ ทีนี้ก็ให้เราตั้งกระทะน้ำมันครับ จุดไฟใช้ไฟกลาง เดี๋ยวแจ็คจะทอดใบกะเพราให้กรอบ พอน้ำมันร้อนแล้วนำใบกะเพราลงไปทอดหนึ่งกำมือครับ ทอดให้กรอบแล้วค่อยตักขึ้นนะครับ พอใบกะเพรากรอบดีแล้วก็ตักขึ้นได้เลยครับ ทีนี้มาทอดไข่เยี่ยวม้ากันต่อ จะใช้สี่ฟองนะครับ ปอกเปลือกแล้วผ่าครึ่งแบบนี้ ลงทอดได้เลยครับ ทอดให้ผิวของไข่เยี่ยวม้าเนี่ยพองๆกรอบๆนะครับ นี่แค่นี้ก็ได้ที่แล้วครับ ตักขึ้นได้เลย แค่นี้พอนะครับ ทีนี้ให้เราใช้กระทะใบเดิมนะครับ เหลือน้ำมันไว้ประมาณสองช้อนโต๊ะ จุดไฟใช้ไฟกลาง พอน้ำมันร้อนใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไป ผัดให้มีกลิ่นหอมเลยครับ พอมีกลิ่นหอมดีแล้วให้เราใส่หมูสับลงไปสองขีดครึ่ง ก็คือสองร้อยห้าสิบกรัม พอหมูเริ่มสุกแบบนี้นะครับ ให้เราปรุงรสได้เลย ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ผงชูรสเล็กน้อย ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วแบบนี้ ใส่ไข่เยี่ยวม้าลงไปครับ ตามด้วยใบกะเพรา แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พอจัดลงจานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยกะเพรากรอบครับ อื้อหือกรอบจริงๆ ฟังเสียง ทีนี้ก็ชิมได้เลยครับ อื้อหือนี่ ให้ดูไข่ก่อน สีสวยมาก ชิมครับ อื้อหือ ใครชอบให้กะเพรามีน้ำก็เพิ่มน้ำได้นะครับ แต่แจ็คชอบแห้งๆแบบนี้ ไปครับ อือหือ อร่อย ใช่เลย <laughs> ทางบ้านลองเอาสูตรไปทำดูนะครับ อร่อยมาก วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ